สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยนะคะ มื้อนี้ทั้งช่องเฮาจะพามาตามสูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะ ของเซียนสมุทรสาครนะคะ ในงวดวันศุกร์ที่ 13 มกราคม 2566 นี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ มื้อนี้กะเสียงกับสีเป็นเปลี่ยนไปจักหน่อยนะคะ กะบ่ค่อยสบายเนาะค่ะตากฝนมา กะขอโทษขออภัยล่วงหน้าไว้เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้นะคะ เฮาก็ได้นัดหมายกับเซียนไว้คือเก่าเนาะค่ะว่าจะลงตัวเลขแนวทางดีๆให้ FC แฟนช่องเฮาได้พิจารณาเนาะค่ะหลังจากงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเลขของเซียนสมุทรสาครเฮาเนาะค่ะ สำหรับหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะ กะแตกเทิงบนเทิงล่างเลยนะคะสำหรับเลข67แล้วก็97นะคะที่เซียนจับคู่ให้เข้าจังๆกันเลยนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าสำหรับเลขฮานอยนะคะ ก็มาสายวิ่งสายรูดนะคะสำหรับเลขเซียนสมุทรสาครนะคะ เข้าตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจมาเลยนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ แต่ว่าสำหรับเลขลาวพัฒนานะคะ แตกจังๆ เข้าปังๆอีหลีนะคะท่านผู้ชม บ่ได้กลับเลยนะคะ เป็นตัวเน้นอีกต่างหากเนาะคะสำหรับเลขเซียนสมุทรสาครเฮาเนาะค่ะเพิ่นก็จัดให้แม่นยำสุดๆเลยนะคะ ผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนนะคะ ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนาก็คงจะได้โชคได้หมานไปตามๆกันนะคะ ผู้ใด ได้โชคได้ลาภนะคะ ทั้งช่องก็ยินดีแล้วก็ดีใจนำหลายๆเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้โชคได้ลาภนะคะ หรือว่าผู้ที่ได้ไปแล้วนะคะ งวดนี้ก็บ่ควรพลาดนะคะ มาตามตัวเลขแนวทาง กับเซียนใหม่นะคะว่างวดนี้เซียนจะ confirm ให้เป็นตัวเลขชุดใดในงวดวันศุกร์ที่ 13 มกราคม 2566 นี้นะคะก็เชิญ FC แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียนเป็นคน confirm ให้ พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเซียน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะ ทานข้าวหรือยังเอ่ย
ครับ
ค่ะ
พร้อมแล้ว
วันนี้เรามีนัดลงหวยรายวันให้ FC แฟนช่องเราได้พิจารณานะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมาก็หวยลาวแตกบนแตกล่างเลยนะคะเซียน
ครับ
ค่ะ วันนี้ก็มาตามแนวทางของเซียนใหม่ค่ะ พร้อมแล้วนะคะเซียน
ครับ
ค่ะ วันนี้
1082
เดี๋ยวนะวิ่ง 0แล้วก็
8
8
2
2ค่ะ
จับคู่ 01
จับคู่มี01ค่ะ
04
04ค่ะ
07
07ค่ะ
09
แล้วก็09ค่ะ
82
82ค่ะ
83
83ค่ะ
85
85ค่ะ
86
86ค่ะ
3ตัว
ค่ะ
298
3ตัว298เหรอคะ
ครับ
98ค่ะ
027
027ค่ะ
328
328ค่ะเซียน
568
แล้วก็มี5 6 8ค่ะ
ครับมีคำนี้ละ
4ชุด4หางนะคะสำหรับเลข3ตัวนะคะ เดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเน้นให้ FC เรานะคะในงวดวันศุกร์ที่13มกราคม2566นะคะเลขของเซียนสมุทรสาครนะคะงวดนี้ให้มา8ชุด8หางนะคะสำหรับเลข2ตัวค่ะมี 01 04 07 09 82 83 85แล้วก็86ครบถ้วนไหมคะเซียน
ครับ ครับผมครบถ้วน
ค่ะแล้วก็ เลข3ตัวของเซียนในงวดนี้นะคะมี4ชุด4หางนะคะมี298 027 328แล้วก็568ถูกต้องไหมคะเซียน
ครับถูกต้อง
ค่ะ งวดนี้มีเน้นไหมคะหรือว่าชอบเท่ากัน
ชอบเท่ากัน
<laughs> ชอบเท่ากันหมดเลยใช่ไหมคะ2ตัวก็ชอบเท่ากันนะคะค่ะสำหรับ
ครับ ครับ
ตัวเลขของเซียนสมุทรสาครงวดนี้ก็ให้น้อยๆเน้นๆเหมือนกันนะคะ8ชุด8หางเหมือนเดิมนะคะสำหรับงวดวันที่ 13นี้ก็ขอให้เข้าปังๆแตกปังๆยกช่องอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับหวยรายวันในงวดวันศุกร์นี้ค่ะเซียนก็อวยพรให้
ครับ ครับผม
FC แฟนช่องเราเหมือนเดิมค่ะเซียนงวดนี้ก็ขอให้แรงใจกันเหมือนเดิมค่ะ
ครับขอให้ FC ของช่องแพรพารวยมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับ
ค่ะ ค่ะสาธุสาธุค่ะเซียนขอให้คำอวยพรของเซียนเป็นจริงนะคะทางช่องก็ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่เซียนมาแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะคะ ของเซียนสมุทรสาครในงวดวันศุกร์ที่ 13 มกราคม 2566 นี้นะคะ สูตรของเซียนสมุทรสาครนะคะเพิ่นก็เป็นสูตรที่แม่นยำนะคะ และเพิ่นก็เฮ็ดให้น้อยๆเน้นๆนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรร่วมเล่นได้ทุกลาวทุกฮานอยในสูตรเดียวกันนะคะ ที่เซียนจัดให้กับ8ชุด8หางคือเก่าเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ มี 01 04 07 09 82 83 85 แล้วก็86นะคะ เลข3ตัวที่เซียนจัดให้นะคะ เพิ่นคัดให้4ชุด4หางเน้นๆนะคะ มี 298 027 328 แล้วก็568นะคะ นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของเซียนสมุทรสาครเฮาในงวดวันศุกร์นี้นะคะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวเลขกับเซียนนะคะก็หยิบจับไปลงทุนไปพิจารณาได้เลยนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบกับผ่านนะคะ ขอเน้นย้ำนะคะว่าตัวเลขทุกตัวก็เป็นแค่แนวทางให้พิจารณานะคะ ตัวเลขทุกตัวมีเข้าได้หลุดได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะเด้อสุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรนะคะ ให้ FC แฟนช่องเฮานะคะ ที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมันกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ